สบายดีพี่น้อง ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน กำลังสิตำหมักหุ่ง ใส่เกลือกับน้ำตาล ใส่หมกพริกดิบพี่น้อง เฮ็ดกินสู่ป้านุ้ยกิน เพิ่นมาอั่น แก่ไม้ อันแก่ไม้สร้างไผ่ <coughs> แก่ไม้สร้างไผ่ช่อยพ่อน้องมิน เพิ่นสิเอามาตอก ตอกหลักหัวพี่น้อง ตอกใส่ทางเทิงมันน่ะเด้ ใส่หัวหลักมัน ทางลุ่มก็ใส่น้ำหมักจับ เดี๋ยวมาดูอ่ะ พอแล้ว มัน ก็เปิด
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบอน เด้อตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เฮาสิได้เข้าครัวตำบักหุ่งคือเก่ามื้อนี้ แม่ครัวถือบักพริกมอดกระบองพี่น้องเอ้ย แม่น้องมิ้นถือบักพริกมอดกระบองโอ้ยเดี๋ยวจะมาแม่นแท้ เข้าตาคักกระดอกกระเดี่ย มื่นตาก็บ่อยากขึ้นมื่นตาก็บ่ได้มันแสบมันคับ นะเอาเข้าครัวมื้อนี้
แครอทคือไร
มันอยู่ตารางมัน ยังฮะ อยู่ตาราง
อืมบีบบังนาวลงก่อนพี่น้อง
เอาไว้เลยตัวหนึ่ง
จะพาใส่ยังบ่ตามพริกเนี่ย นะ
เดี๋ยวก่อน ตู้ไปกินปลาเขา
ใส่เป็นงัวก่อนพี่น้องเลย อืมเน้นด้วยความนัวเลยเนาะ ปลาแดกก็ได้ นัวปลาแดกอยู่วะ สีนัวๆเลยเนาะ
เป็นงวดจะละ
ใส่เลย
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกิดอุบัติเหตุแม่ครัวเฮา เอามานี่เนาะ ใส่หมดเลยวะ ดีกระเทือนเนาะอ่าใส่ไปเลยเห็นปะ จังแซ่บกินซุ่มกันแซ่บคือเก้าพี่น้องเอ้ย เมื่อน่ะตำ
มาตีกันอีก
พระเจ้าว่าแซ่บว่าซั่นนะ
ตั้งมันเที่ยงพวก ตีงตามอะไรก็ตีง
ไล่ตาบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งสู้ป้าหนุ่ยกินมาเนี่ย
ลองชิม
ฮะซิมมึงดู เม็ดได้เขาตาเจ้านะกินลงท้องโลด
เสียบขึ้นสมอง
แสบคือจะมองเลยแม่น้องมิ้นมาพี่น้องเอ้ย
ที่ตอนนั้นเขาตำมาผิดแล้วเขาเงียบไปนะ
พี่เขาตา
อืม
ไปได้เพิ่มยังอีก
จาง
จางบ่ เอาน้ำปลาบ่หรือปลาแดก เพิ่มน้ำปลาลงแม่น้องมิ้นเอ้ยน้ำปลาแดกลงพี่น้องจังหน่อยเพิ่นว่า จืดเอา แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ยัง
ใส่หมูดิ
ผักก็จะเหลือง คั่วกุ้งใส่ปลาหน่อยหนึ่ง มื่นตาเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาพริกเฮ็ดเวียกเนาะ
เดี๋ยวพริกเยอะเผ็ด
เจอพริกวิวเผ็ดเส้น
โอ้
ไปพี่น้อง
มอดมอดกระบองกัน
ม่วงสุกก็มีพี่น้อง
หมวกกระซอได้พี่น้องเนี่ย
แบบเหลืองเนาะ
หมวกกระซอซุกอ่ะเหลือง
คั่วกุ้ง
หัวกุ้งปิ้งปลาดึงแหบ้านนี่ได้ตัวนี้แล้วนี่นี่นี่
อืม
สองสี่ห้าตัวแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง
ไข่
มาเลยเฮ้ย หนูหน่อยนะกินแล้วไปแน่นะอยาก
เด้อมาเด้อ มาเลยขึ้นมา
หมกเอ้ยมาเด้อ
ไม่ติ้ง
สวัสดีพี่น้อง
อืม
น้ำไม่ติ้ง
กุ้งแม่ติ้งเอามาให้
เออ
ไปไหมหรอ
เพิ่นมาเหมือนนี้
บ่
บ่มีร้อยเอามาแต่บ้านบ่
อืม มามา
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
อืม
ปิ้งปลาไข่
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย
อืม
งานน้อยๆลง เพน
อืม
เอื้อมานั่งพี่ให้ลุงนั่งข้างหน้า
เย็บเข่าเจ้า
ลุงมาท่าน ไปยังเขามาไป
มากินมากิน
ตำบักหุ่ง
สวัสดีพี่น้อง
เข้ามามิน
มาแม่มาเลย มา
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวนมปลาหนุ่ยเด้อ
อืม
ขัวกุ้งตำบักหุ่ง
เข้ามาเลย
บ่ร้อย
อยู่เด้อครับ
อืม
มาลูกไปมา
อืม
ไม่ขึ้นเลยไปค่ะ
ป่าน้อยเต็มมาให้มันชื่อเช้านี่มันลงเพน
อืม
น้อยได้หน่อยดีอันนี้เนาะเนี่ย
อืม
ปลาตุ้มมั้งปลา
อืม
ข้าวกวดไปแล้ว
สิแม่นป่าตุ้ม
ปิ้งปลา
อืม
มามามากินข้าวด้วย
มาพี่น้อง
ตำหุ่งเยอะเลยลูกนะ
เข้ามาเหรอ
ลุงมาตู้เขาลุงมาขึ้นมาขึ้นมาร้อย
เพิ่นกินเพิ่นกินแล้วก็มังม่วง
อ่า
อืม มากิน
กินยังกิน
ลดลง
ยังครับ
พักกันนะพักกัน
ดอกของมันเป
อืม
อืม
เออ เป็นกระจำแท้
ยกเข้าเนี่ย
น่าแบ่งไปละลายในรอย
ยกเข้าเนี่ย
เดี๋ยวตอนก็ลงเพนลงจากหันมาเออลงเพนเนาะ
อืมอืมลงเพน
หมูอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยมือเนี่ย
ส่วนตัวใดลอย อืม
อืมอืมอืม
น้องนิท้ากับแม่กับ
ไป
เมื่อนาบอบ่
อืม
ไปหาหมอเฮ้ยไปหา นั่นนะ
อืม
กุ้งตัวใหญ่กุ้งหวยบ่แม่ลอย
เฮ็ดแบบหวยนอกเป็นไง หวยน้อยแล้วก็เฮ็ดพายรัดใส่
ปลาก็มีตัวไข่กินไปได้ลุงตัวใหญ่นะ
ตัวนี้ได้แสบกว่ากินมันได้
เออ
ถูกไหมบ่
มันมันในปลาคอง
อืม
ปลาหัวมันมัน
อืม
ชมมันนั่นแสบนั่นน่ะ
อืม
อืม
เขาเจ้าบ่ผักบ่มักอะไร
ได้เฮ็ดเป็นไหม
ได้เบิดโตป่ะ
เฮ็ดเป็นไหม กิน บ่เป็นก็หัว อย่างนี้
อืม ก็ถึงจะแซ่บเนาะ
ปลาที่ชมนี่ปลายังแน่ลุง
เปิดเบิดบาง
เป็นหมดบ่
คองขาว มันเป็นแต่ปลาดุกคือแบบเว้นเห็นเขาเห็นเครื่อง
อืม
พ่อไปยังเขาเห็น
มันประกอบกับเฮ็ดบ่ไง
คอเขาก็เห็ดนะเขาเห็ดเป็น
พริกปลาตำบักหุ่งพี่น้องคักคัก
อืม
แซ่บ
ทำหน่อยบ่มาเนาะ
อืม
ไข่นุ่ยเมื่อนั้นยุ่งยังบ่ทันมา
อืม
เมื่อไป พ่อ
มากับอันเจนนี่
อืมบ่เมื่อพ่อ
อืม พออยู่เสีย
เดี๋ยวนี้ก็มา
อืมเอาขึ้นมาเมื่อเด้อ
อืม
มาเอาขึ้นมาเอาข้าวปูกันน้ำเหลือเบ้า
อืม
อืมก็คือลงเลยนะทันเอา
เพิ่น <coughs> เพิ่นสิขึ้นมาเอาไหม
ยังไปยอด
เออเพิ่นสิขึ้นอันนี้เพิ่นสิได้เอารถ มาแก้เครื่องหยอดเครื่องแยดแม่ว่า
อืม
อืม
นี่มาเพิ่นหนวด หยอกหยอด
อืม
สิหยอดเอาบ่
อืม
อืม
สิเฮ็ดเอาสิบให้เพิ่นว่า
อืม
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดสิบให้
ง่าย
เออ
เอาบ่
อืม
คือไร
ๆนี่ก็ออกให้เงิน
อะไรอ่ะ
เงาเว้ย
กินข้าว
ต้องมีแล้วโทรมันจอย
อืม
<laughs> นวดอย่างกับโกบ
ใครลอย
แล้วไปอืมนี่จะ
น้องหัวต่ำไหมลูก
เออ นี่จะลูกจะปบมันมันอยู่นี่นะปบปล่อยแหลมต่ำช่ำแล้ว
อืม
ผมคือ
อืมน้องบ้านมันคือลายเนาะ
น้ำหมูม่วง
อืมยังมองมันว่า
อืมมันฝนตกถึงเต็ก ยุงหมังหยาง
ปลาปลาอะไร
อืม
อืม
เอามาใส่กระปะ
มัน ฝากอันหวยแน่มาคำคำคำไปถึงว่านี่แล้ว
อืม
บางดวงให้
อืม หวยแน่ของแน่
แซ่บหรือดอกคำเตือน ตำหุ่งแซ่บบ่
เออเข้ากันนะ
อืม
อืม
ผักนอกมาจะเก็บเนาะ
อืม
แม่มินอยากมาเก็บเอาเรียก
อืม
อืมถอยเลยลุง
โอ้คนอยากก็พอเหรอ
อืม ให้ก็กินข้าวบ่แช่
บ้านสวนเนาะ
อืม
อยากก็ช่วยแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่เขาเอาเนาะ
ตำมะฮุ่ง
ตำบักหุ่งเฮ้ย
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยกินยำได้ก็ได้
อืม
เบิ่งตบท้ายด้วยของหวาน ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบ่สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม แล้วก็ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีหนูน้อยบ๊ายบายปะลุง ไปบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบายเนาะจุ๊บจุ๊บโอเค เก่ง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 
ใส่กระเป๋าปลา
อ้าว